สวัสดีครับนี่ผม Jameindy นะครับอยู่ในเกมที่ชื่อว่า Disney Speedstorm นั่นเองท่านผู้ชมครับเป็นเกมมือถือใหม่จากทางค่าย Gameloft นะครับผมเอาตัวละครจากดิสนีย์มาขับรถแข่งกันนั่นเองท่านผู้ชมครับเดี๋ยวพาท่านผู้ชมไปชมบรรยากาศในเกมกันเลยโอเคครับผมนะตอนนี้เราอยู่ในบรรยากาศตัวเกมเป็นที่เรียบร้อยแล้วนั่นเองท่านผู้ชมครับเกมนี้มีภาษาไทยด้วยนะแต่ตัวเกมยังไม่ได้เปิดให้บริการใน store ประเทศไทยนั่นเองท่านผู้ชมครับทางค่าย Gameloft เขาชอบมีภาษาไทยอยู่แล้วนะก่อนที่เกมจะเปิดให้บริการในไทยอะไรแบบนี้นะนี่ครับนี่มี skill มีทักษะแบบนี้ด้วยนะต้องค่อยๆเก็บเอานะ ไปครับมีการกระโดดด้วยนะอย่างเจ๋งเลย <laughs> แปลกดี โอเคไปทางล่างแล้วกัน drift ค่อนข้างง่ายนะครับตอนที่ drift เนาะนี่ครับมันจะเป็น item นี่ ได้อะไรได้ speed ครับผมแซงหน่อยแล้วกัน เดี๋ยวโอ้ยโดนตูม speed หน่อยแล้วกันกราฟิกนี่ถือว่าใช้ได้เลยนะครับสวยใช้ได้เลย speed อีกนะครับนำที่1แล้ว เอาแล้ว เอา barrier มากันก่อนแล้วกันนะครับ เอาตัวนี้ไปก่อนแล้วกันนะครับเผื่อเขายิง item อะไรแปลกๆมาเราจะได้แบบป้องกันได้นะ speed หนีไปก่อนแล้วกันท่านผู้ชมครับไปแล้วไปแล้วไปแล้วเดี๋ยวโอ้ยตก <laughs> อะไรของผมวะเนี่ยอ่ะ barrier กันเหมือนเดิมนะครับแซงได้อีกรอบหนึ่งนะ เอาเฮ้ยเราต้องมาจากข้างบนสิ อ๋ออันนี้เป็น item ตัวนี้คือผมยังใช้ item ไม่หมดเลยนะเพิ่งลองเล่นได้ประมาณรอบหนึ่งนะครับแล้วก็ใช้ item ไปประมาณหนึ่งนะ เพราะว่ามันเป็นแค่เกมแข่งรถประมาณนี้แหละนะครับท่านผู้ชมครับแตกต่างที่ด่านแล้วก็ตัวกราฟิกในแต่ละด่านเนาะแล้วก็คู่แข่ง จบแล้วหรือยังนี่ครับจบแล้วเห็นปะมันก็จบค่อนข้างรวดเร็วนะครับเราได้อันดับหนึ่งเนาะ ท่านผู้ชมครับเรามาด่านต่อไปนะครับผมนี่ก็จะเป็นผู้เล่นนะครับที่เป็นตัวละครจากดิสนีย์นะเราเล่นมิกกี้เมาส์นะครับมีโดนัลด์ดัก ตัวละครหลายๆตัวผมก็ไม่รู้จักนะ แต่ครั้งครับนี่ออกตัวกันไปแล้ว ด่านนี้จะออกโทนมืดๆหน่อยกราฟิกโดยรวมที่เห็นในโทรศัพท์มือถือค่อนข้างดูดีเลย โอ้ไม่โดนว่ะ speed หน่อย นี่ ไอ โอ้โห นำกันแบบเป็นทุ่งเลยนะ โอเค นี่ ไปแล้วเหมือนเกมนี้จะมีในเวอร์ชัน PC ด้วยมั้งถ้าผม ดูข่าวมาไม่ผิดนะ ไอ้ โอ้ยโดน ไปครับซิ่งหน่อยซิ่งหน่อย ยังไงเนี่ยเราไปทางไหนนี่ นี่ ผมไม่ได้ item เลยไหมเนี่ย นี่เรียบร้อยไปนะจ๊ะ <laughs> โดน item กันไปแล้วนะเหมือนเราวิ่งอ้อมเลย โหเดี๋ยวเขาแซงกันไปไกลแล้วอ่ะ โอ้โห ขอแซงคืนได้ไหมเนี่ยขอแซงคืนได้ไหมเนี่ย อันนี้รอบหนึ่งแล้วนะครับเดี๋ยวจะเป็นรอบสุดท้ายนะคือเกมแบบนี้นานๆจะมีออกมาดีๆสักเกมหนึ่งนะครับเกมนี้ผมว่าเล่นง่ายนะแล้วก็มาจากทางค่าย Gameloft ด้วยนะก็รอเปิดให้บริการในไทยผมว่าน่าจะเป็นอีกเกมหนึ่งที่เป็นเกมแข่งรถ สนุกสนุกอีกเกมหนึ่งนะ มีภาษาไทยด้วยแหละ นี่ ภาษาไทยค่ายนี้ไม่ต้องเป็นห่วงนะแปลดีอยู่แล้วนะค่าย Gameloft นั่นเองท่านผู้ชมครับ นานๆเขาจะออกเกมใหม่ด้วยนะเหมือนห่างหายไปนานเลยนะก็อัปเดตแต่เกมเก่าๆไม่ว่าจะเป็นพวกแอดฟาวต่างๆเนาะ แล้วก็เกมที่เขายังเปิดอยู่นั่นเองนะครับเมื่อก่อนเกมดีๆเยอะเลยค่าย Gameloft หลังๆก็เงียบหายไป นี่ครับไปแบบนี้เองอ๋อเขาไปกันแบบนี้เอง เมื่อกี้เราไม่ได้มาแบบนี้ไงผมว่าทำไมผมโดนแซงหมดเลย นี่ดิบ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 กระโดดครับ ผมไปผิดทางอีกแล้ว เดี๋ยวเราต้องโดดมาทางนี้ครับ ฟึบเอาเฮ้ย ทันไหมนิดนึงก็เอา ยังทันครับยังทันยังทันยังทันนี่ เกือบไม่ทันแล้วล่ะ เอามีเทมตัวนี้นะ พุ่งไปก่อนแล้วกันครับเรียบร้อยครับผมอันนี้ก็ ชนะเป็นที่เรียบร้อยแล้วเนาะสำหรับตัว gameplay ก็จะมีประมาณนี้นะครับผม ส่วนโหมดการเล่นในเกมนี้นะครับจะมีอยู่ทั้งหมด2โหมดด้วยกันหลักๆเนาะก็จะมีโซโล่นะครับแล้วก็ตัว multiplayer นะครับตัวเล่นคนเดียวนะครับตัวนี้นะครับหรือโซโล่จะเป็นการเล่นตามเนื้อเรื่องนะครับจะค่อยๆปลดล็อกแล้วก็ปลดล็อกในส่วนของตัวไอเทมใหม่ๆเพิ่มเติมนะครับจะเป็นไอเทมที่เราไว้ใช้ในการแต่งรถเนาะก็คือเราสามารถหาไอเทมที่เกี่ยวกับการแต่งรถได้จากการปลดล็อกในโหมดเนื้อเรื่องนั่นเองคุณผู้ชมครับมันจะมีกล่องแบบนี้เนี่ยจะมีกล่องที่มีของ นี่แล้วก็เล่นไปเรื่อยๆก็เจอบอสด้วยนะครับน่าจะเป็นการปลดล็อกตัวละครใหม่ นะสำหรับด่านแรกหรือว่าเมืองแรกนั่นเองคุณผู้ชมครับตัวละครในเกมนี้ก็มีค่อนข้างหลากหลายตามที่ท่านเห็นเลยนะส่วนวิธีการเล่นกับเพื่อนนะครับให้เรามาด้านล่างเลยนะครับ multiplayer นะแล้วก็มาตรงนี้นะครับผมสนามแข่งส่วนตัวนะแล้วก็ทำการสร้างการแข่งขัน เนาะเราก็เลือกด่านที่เราต้องการท่านผู้ชมครับ นี่มันจะเป็นเมืองนะอย่างเช่นปราสาทนะครับมันก็จะมีปราสาทหลายแบบนะครับที่เขาออกแบบมาอย่างเช่นด่านโจรสลัดก็มีหลายแบบนะ นี่ครับ ด่านก็มีอุ้ยก็มีเยอะอยู่นะ เราสามารถสร้างได้สมมุติว่าผมพอใจอันนี้นะเรากดต่อไปเลย หลังจากนั้นนะครับเรามาดูเราจะเล่นกี่รอบนะครับเอาความเร็วหรืออะไร เอาเร็วเร็วมากนะครับ นี่แล้วทีนี้นะครับตรงนี้นะครับมันจะมีรหัสอยู่ตรงนี้เห็นปะมันจะมีรหัสอยู่ตรงนี้นะครับ เอาตรงนี้ส่งให้เพื่อนนะครับผม คือเพื่อนอีกคนนึงครับ เขาจะอยู่ตรงนี้ นี่เขาจะเข้ามานี่ครับให้เข้าอันนี้เข้าร่วมการแข่งขันเนาะแล้วก็เอาโค้ดเมื่อกี้มาใส่ตรงนี้นั่นเองผู้ชมครับเพียงเท่านี้เราสามารถ เข้าเล่นกับเพื่อนได้แล้วนะครับแบบง่ายๆเลยนะตัวเกมมีภาษาไทยด้วยนั่นเองท่านผู้ชมครับส่วนการแต่งรถนะครับเวลาที่เราจะไปเริ่มเกมครับมันจะมีคำสั่งเกี่ยวกับการแต่งรถอยู่อ่ะ เมื่อกี้เราอยู่ด่านไหนเลยด่าน3นะครับ มันจะมีการแต่งรถอยู่นะครับเวลาที่เราจะไปแข่งตรงนี้นะ นี่ยืนยันนะครับ มันจะมีการปรับแต่งนะครับนี่ เปลี่ยนตรงนี้นะครับปรับเปลี่ยนแล้วก็จะมีพวกชุดของตัวละครหลักของเรานะครับตอนนี้เรามีตัวละครเดียวนะ เดี๋ยวต้องเล่นไปเรื่อยๆปลดล็อกในส่วนของตัวด่านที่เป็นบอสนะครับถึงจะได้ ตัวละครใหม่ๆเนาะ
Oh, I knew I could do it.
อันนี้ก็จะเป็นท่าทางนะครับนักแข่งก็มีอันเดียว ส่วนรถนะครับมันสามารถปรับแต่งพวกสีต่างๆเพิ่มเติมได้เนาะ ตัวนี้นะครับสามารถติด ของที่เราได้มาใหม่นะครับแต่ของพวกนี้มันไม่เห็น บวก status อะไรเพิ่มเติมเลยนะครับแล้วก็บางอันก็สามารถทำสีเพิ่มเติมได้รถอะไรพวกนี้ดีไซน์ออกมาค่อนข้างดีนะครับ ล้อ นี่ก็มีล้อใหม่ๆนะ ป้ายทะเบียน นี่ ประมาณนี้นะครับหลักๆการแต่งนะนักแข่ง หมดแล้วนะครับก็จะแต่งได้ประมาณนี้นะต้องรอปลดล็อกไอเทมเพิ่มเติมเนาะแต่ผมไม่แน่ใจถ้าเราเข้าไปในโหมดการแข่งขันที่เราสร้างเองครับไม่แน่ใจว่าเราสามารถเลือกรถคันอื่นได้หรือเปล่านะ เราเลือกอันนี้แล้วกัน แก้ไขข้อมูล เดี๋ยวเราดูกันนะครับนักแข่ง ไม่รู้ว่าเลือกได้หรือเปล่า อันนี้จะเป็นข้อมูลนะครับของเรา นักแข่งนี่ครับนี่ ก็มีนักแข่งหลายตัวเนาะก็มีมิกกี้เมาส์นะครับ ดูตัวอื่นไม่ได้ใช่ไหมมีกูฟฟี่มีช้าง เนี่ยก็ตัวละคร ประมาณนึงนะครับอาจจะไม่ได้เยอะมากเพราะว่าเขาเอาเผื่อไว้ทำการอัปเดตในอนาคตจะได้เอาตัวละครใหม่ๆเข้ามานะ มองไม่ค่อยเห็นเนาะกดดูแบบตัวใหญ่ไม่ได้นะกดรับชิ้นส่วนได้อย่างเดียวใช่ไหมอ๋อดูได้แบบนี้โอเคโอเคพอได้เห็นหน่อย นี่ครับกูฟี่ตัวละครดังเนาะจากค่ายดิสนีย์ นี่ ใครละนี่ นี่ครับผมจาก Monster อะไรสักอย่างหนึ่งนะครับ นี่ ไม่รู้จัก นี่ก็ไม่รู้จักนะครับอันนี้มูหลาน ถ้าดูกันประมาณนี้แล้วกันนะครับ มันดูรถนักแข่งได้ไหมเนี่ยไม่ได้เนาะ ประมาณนี้นะครับก่อนจะจากกันไปนะครับด้านขวาบนเนาะมีการตั้งค่านั่นเองคุณผู้ชมครับสำหรับใครที่เข้าเกมแล้วตัวเกมไม่เป็นภาษาไทยเนาะให้มาที่ตั้งค่านะครับแล้วก็มาปรับภาษาดูนะครับตัวนี้มีภาษาไทยอยู่คือมีภาษาค่อนข้างหลายภาษาแต่ว่าตัวเกมยังไม่เปิดให้เล่นในไทยนะครับไอ้ที่เราเล่นอยู่นี้จะเป็น Store Spain นะครับการปรับแต่งในส่วนของกราฟิกระดับสูงนะครับตัวนี้ลองปรับกันดูนะปรับความสว่างแล้วก็ความมืดความคมชัดโอเคครับเอาเป็นว่าวันนี้ก็ฝากท่านผู้ชมไว้เพียงเท่านี้แล้วกันเนาะใครที่ชื่นชอบเกมนี้ก็ลองดูกันได้แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าครับสวัสดีครับ